สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องเป็นคอมพิวเตอร์นะครับที่ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับผมอันนี้ซื้อมาจากร้านนี้นะครับ ร้านนี้ใน Shopee นะครับ ไอ ที City นะครับอันนี้ผมซื้อมาเครื่องเดียวนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันมาสองกล่องนะครับแต่กล่องนี้น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์กล่องอะไรทั้งหลายนั่นแหละแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นพวกกล่องเคสนะครับ อันนี้ซื้อเป็นตัว CPU ไอ ห้า Gen สิบสอง นะครับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับแล้วก็เป็นการ์ดจอ สามศูนย์ห้าศูนย์ นะครับตัวใหม่เลยนะครับตัวการ์ดจอ ส่วนรายละเอียดสเปคเนี่ยเดี๋ยวผมลงไว้ให้อีกทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเคสก่อนนะครับไอ้กล่องนี้เอาไว้ก่อนนะครับ อันนี้มาดูรอบๆก่อนนะครับเดี๋ยวเผื่อมันมีเสียหายนะครับก็ดูรอบๆก่อน ด้านนี้ก็ไม่มีขาดนะครับ ด้านนี้ไม่มีนะครับ จะมีขาดอยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับแต่ก็ห่อมาหนาดีนะครับ อันนี้ส่วนของข้างบนนะครับ นี่นะครับข้างใต้นะครับ ส่วนในกล่องนี้ก็ไม่มีบุบสลายอะไรใดๆนะครับผม นี่นะครับโอเคแต่ต้องมาดูข้างในนะครับว่าสินค้าโอเคหรือเปล่านะครับมานะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะครับผม ก็ห่อหนาดีนะครับ หลายชั้นอยู่นะครับนี่นะครับโอ้โห ยังเยอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกชั้นครับเดี๋ยวพ่อแกะของก่อนหนูฮะเดี๋ยวพ่อแกะก่อนให้พ่อแกะของก่อน มันหนาก็ต้องใช้เวลาแกะนานนิด หรือว่าเราแกะไม่เป็นเด็กบ้านผมเยอะนะครับอาจจะวุ่นวายนิด อ๋อผมก็ว่าแล้วทำไมเทไม่ออกมันมีแปะตัวเทปข้างในนะครับไม่ให้มันขยับเขยื้อนประมาณนั้นอ่ะนี่นะครับกล่องด้านในอันนี้สเปคน่าจะเป็นสเปคเคสนะครับเคสเป็นยี่ห้อนี้นะครับ มาเรามาแกะดูข้างในกันนะครับแวบออกมาแล้วโอเคเราหงายมันขึ้นมาก่อนด้านในทางบนข้างบนข้างล่างวะเนี่ยอ้าวผิดทางครับ <laughs> อึ๊บ
ว้าวรองเท้าไม่ใช้ไม่ได้เหรอ
ครับยังใช้ไม่ได้หนู
อันนี้ไม่คนมาสูงเนี่ยน้องอ่ะใช้ไม่ได้อะก็ไม่ทุย
อ่า ครับ ครับ
ก็ แล้วก็เฮ้ย
นี่มาแล้วหนูหนู
นี่ต้องชม
หนูอย่าเพิ่งไปถูกเก้าอี้หนูเดี๋ยวโทรศัพท์พ่อล้ม นี่มาแล้วเคสก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ข้างๆเป็นใสๆนะครับ ข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับมีกี่พัดลมวะมีสองพัดลมนะครับข้างบนก็จะมีรูระบายนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นแผ่นแม่เหล็กเอ่อที่เสียบ ยู เอส บี พวกหูฟังอะไรพวกนี้พวกปุ่ม power อยู่ข้างบนนะครับข้างนี้ก็ไม่มีอะไร แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกเขาเรียกอะไรพวก ยู เอส บี พวกอะไรพวกนี้ของเมนบอร์ดนะครับเอ่อตัว การ์ดจอจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ข้างหลังนี้จะมีพัดลมอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วอันนี้เป็นเขาเรียกอะไร power supply อ่ะ มาเดี๋ยวมาเรามาถอดดูข้างในกันนะครับอันนี้ผมซื้อมาจะเอาตัวสเปคการ์ดจอ RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ เลยนะครับผมมันเป็นตัวใหม่ก็เลยจัดมาเลย ซื้อเอ่อคอมพิวเตอร์จาก ไอ ที City เนี่ยมันไม่ได้ลง Windows ให้นะ เราต้องมาลงเองผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันถามเขาแล้วเขาบอกไม่ได้ลงให้เราต้องมาลงเอง ใครรู้สาเหตุก็ช่วยอธิบายหน่อยละกันนะครับ ไอตัวนี้เป็นน่าจะเป็นอุ้ย น่าจะเป็นเอ่ออะคริลิกบางๆนะครับไม่ได้หนานะครับ โอเคอันนี้ก็จะยัด ตัว ไอ้นี่มาแน่นหนาดีนะครับ อันนี้เอาออกไง อ๋อเป็นสองสองอัน อุ้ยอุ้ย เอ่ออันนี้เป็นการ์ดจอ RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ นะครับก็ จะ ใหญ่หน่อยนะครับเป็นตัวสองพัดลมนะครับ ยี่ห้อก็ นี่นะครับ Inno นะครับแล้วก็ CPU เป็น ไอ ห้า Gen สิบสอง นะครับ Gen สิบสอง สี่ร้อย เอฟ นะครับแล้วก็ RAM เป็น THERMALTAKE นะครับตัว RAM เนี่ยเป็นบัสสามพันหกร้อยตัวสิบหกจิกนะครับสองแถวนะครับไอตัวนี้มีสองพัดลม แล้วก็ข้างหลังมีอีกหนึ่งพัดลม แล้วก็พัดลม CPU นะครับ อันนี้เป็นของซิงค์อันเดิมของเอ่อ CPU เลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนใหม่ Power Supply เนี่ยเป็นของ THERMALTAKE นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ที อาร์ สอง เอส นะครับสายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มานะครับเดี๋ยวเรามาแกะอีกกล่องหนึ่งนะครับ อารมณ์อะไรสายวงสายไฟน่าจะอยู่กล่องนี้แหละ เพราะกล่องนี้มันไม่มี กล่องเนี้ยนะครับมันไม่มีอะไรมีแต่เคส เกือบสั่งมาจะเล่นได้อยู่แล้ว เขาบอกว่าเขาไม่ได้ลง Windows มาให้เราต้องมานั่งลงเอง ถ้าเกิดไม่ลงเองก็น่าจะต้อง ไปหาร้านลงนะครับ ร้าน ไอ ที City เขาก็ไม่ได้ลงให้นะครับ โอ้ CPU เป็นอันนี้นะครับ i ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ F นะครับ อันนี้ SSD นะครับ เป็นตัว Blue นะครับ ห้าร้อยจิกนะครับ อันนี้ตัว power supply นะครับ เมนบอร์ดเป็นของตัวนี้นะครับ เป็นของ GIGABYTE นะครับ H หกหนึ่งศูนย์ M นะครับ S สอง H DDR โฟร์ นะครับผม โอเค ตัวการ์ดจอ เป็นของตัวนี้นะครับ Inno สาม ดี นะครับ GeForce RTX 3050 นะครับ โอเค ข้างในก็จะมีอะไร ข้างในมีใบเสร็จแล้วก็ แล้วก็มีนี่นี่นะครับ เงื่อนไขการเปลี่ยนสินค้าหากมีปัญหาระยะเวลา เจ็ด วันนะครับ ที่เปลี่ยนที่ ไอ ที City ทุกสาขานะครับ อันนี้ไปเปลี่ยนที่สาขาได้นะครับ แต่ลง Windows ลงที่สาขาไม่ได้ ไม่เข้าใจ เดี๋ยว เก็บทำไม หาสายก่อน สายอยู่ไหน นี่นะครับ เราต้องมีสายไฟตัว เสียบ power supply นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ต้องมีตัวสายเสียบเอ่อการ์ดจออีกหนึ่งอัน หาก่อน อยู่ในนี้ไหมวะ มันเบาๆจังวะ เหมือนไม่มีอะไรเลย ผมก็ ไม่เคยประกอบคอมมาหลาย มานานมากแล้วนะครับ อ้าวไม่มี อยู่ไหนวะ คือสายเสียบการ์ดจอนี่เราต้องซื้อเองเหรอวะ ตัวสายเราไม่มีเสียบผมว่าจะเสียบเลย แต่ตอนนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามา ลง Windows กัน ที่หลังนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปหาสายก่อน